เดี๋ยวพี่วางติดสวิงนะพี่ ให้ค่อยๆลอยก่อน สายขึ้นหน่อย สวยงามครับนะ กดหนักๆไปเลยครับ ให้มันลอยก่อนนะพี่ แต่ให้มันลอยก่อนนะ
มันไม่ยอมแบบนั้น เรื่องใหญ่
เขาหมาสุดๆครับนะว่า ช่วงนี้มีน้าเขาคนเดียวเลยครับ
ยังไม่ยอม
ยังไม่ยอมยังไม่ยอม นี่
ยอมแล้วยอมแล้ว
ติดนิดนึง
อ้าว
โอ้โหโดด
เว้ย
โดดครับ โคตรสู้ครับ แรงดีจริงๆนี่ โอ้สายเกือบโลเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ยอมเข้าอ่ะครับเข้าไปอีก ระแวง
แหวง สวิงใหม่ด้วยครับนะ
เอา เอาดิเอาดิ
เกือบครับนะ โอ้โคตรวิ่ง เรียบร้อย
เย้
โอ้โหใช้สวยครับกัดเหยื่ออะไรครับเนี่ย
เหยื่อได้ Champ Lures ครับ
โอ้โห สวยงามครับนะนี่
สวยงามครับนะ กี่ตัวจะได้เนาะ
เอาจะได้
ไม่แพงนะวะ